สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน พี่วีดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ได้ออกมาทำคลิปดีๆ วันนี้มีพี่วีเอาบุญมาฝากทุกคนค่ะ พี่วีได้ไปที่วัดไทยในประเทศออสเตรเลีย ซึ่งจริงๆแล้วก็อยู่ไม่ห่างจากบ้านพี่วีเท่าไหร่ค่ะ อยู่ประมาณสัก ขับรถก็1ชั่วโมงได้ วัดเนี้ยเป็นวัดใหม่มากๆเลยทุกคน ที่เพิ่งมาตั้งอยู่แถวๆนี้ และพี่วีเองก็เพิ่งได้เข้าไปเจอก็มีพระ2องค์เรามีคนที่เข้ามาทำเพลเนี่ย2คน พี่วีดีใจมากๆเลยก็อนุโมทนาบุญ ขอแบ่งบุญให้กับหลายๆคนด้วย เพราะสิ่งนี้ทำให้พี่วีได้เอาเรื่องนี้มาเล่าสู่ฟัง เพราะเรื่องนี้พี่วีก็ได้ไปสัมผัสกับ คนที่ทำอาหารที่วัดก็คือทำเพลที่วัด และก็มานึกถึงตัวเองตอนที่ตนเองยังไม่รู้เรื่องกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล มันเป็นสิ่งที่พี่วีเองแทบจำตัวเองไม่ได้เลยว่าเราเองก็เคยคิดแบบนี้ เป็นหัวเรื่องมาแบ่งปันให้กับทุกคน เพราะ จะทำให้คุณได้รู้ว่ากฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลกับการเป็นคนดี หรือคนพุทธ คนมีบุญ คนมีวาสนา คนมีความโชคดี สิ่งเหล่านี้ มันต้องสร้าง ถ้าคุณอยากจะโชคดี คุณจะต้องสร้าง ความโชคดีของเราหรือคนมีวาสนาหรือคนดีอะไรพวกนี้มันเป็นความเชื่อและมันเป็นความตั้งใจมันติดมาในสันดานเรา แต่ถ้าเกิดเราจะเป็นคนโชคดี ไม่ใช่เกี่ยวกับวาสนา แต่วันนี้พี่วีจะมาแบ่งปันเกี่ยวกับว่า อยากเป็นคนโชคดี คุณต้องทำคุณต้องรู้สิ่งนี้ เพราะมันเป็นสิ่งที่ทำให้พี่วีได้สัมผัสและได้รู้และเข้าใจสิ่งที่ได้มาเจอวันนี้ค่ะ ถ้าคุณอยากเป็นคนโชคดีนะคะ ไม่ว่าคุณจะต้องใจกว้างที่จะยอมรับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า เราจะต้องสร้างและเราจะต้องทุ่มเทให้กับมันและโฟกัสอยู่กับมัน คนไทยหลายๆคนพี่วีเองก็เป็นเมื่อตอนยังไม่รู้เรื่องกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลเข้าใจว่าเราเป็นคนดีแค่เนี้ยเราก็มีบุญละแล้วก็โชคดีละ แต่เราไม่เข้าใจเรื่องกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล เพราะเราไม่รู้เลยว่าการทำงานของสมองเป็นยังไง การทำงานของกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลเป็นยังไง เรารู้แต่ว่าเราเป็นคนดี เราช่วยเหลือผู้คน เราช่วยเหลือสามีครอบครัวดูแลบ้านทำความสะอาดบ้าน แต่เราไม่รู้เรื่องจะทำให้ดึงดูดสิ่งที่เราปรารถนามา ถ้าคุณอยากจะเดินทางลัดของชีวิตเรื่องกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล คุณจะต้องรู้เรื่องนี้ 1. คุณจะต้องรู้ว่าคุณ ต้องการอะไรในชีวิตของคุณ คุณจะต้องรู้ว่าคุณต้องการอะไรเป็นคนดีอย่างเดียวในชีวิตของคุณ มันก็มีส่วนก็ดีค่ะ แต่ถ้าเกิด แค่บอกว่าต้องการมีความสุข มีชีวิตดีๆ อยู่กับครอบครัว มันก็สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ แต่การใช้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลมันสามารถดึงดูดได้ทุกอย่าง ทุกอย่างที่คุณปรารถนาเพียงแค่คุณรู้ว่าสิ่งที่คุณต้องการมันคืออะไร ให้คุณ list ออกมาว่าคุณต้องการในชีวิตและคิดใหญ่ด้วย ให้คุณกล้าคิดใหญ่ในสิ่งที่คุณไม่กล้าคิด อย่างเงิน100 ล้านไปท่องเที่ยวทั่วโลก ออกมาช่วยเหลือผู้คน สร้างแรงบันดาลใจให้กับหลายๆ คนที่เขายังไม่รู้เรื่องนี้ มอบสิ่งดีๆ ให้กับคนไม่ใช่แค่ครอบครัวของเรา ให้มองกว้าง มองโลกกว้างกว่าที่ตาของเราได้เห็น นี่คือสิ่งที่ถ้ากฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลมันสามารถดึงดูดได้ทุกอย่างจริงๆ ถ้าคุณอยากจะมีสุขภาพดี คุณต้องรู้ว่าสุขภาพดีของคุณทำยังไง และแก้ไขยังไง และดูแลยังไง โฟกัสยังไง แล้วใช้การกระบวนการของกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลมาช่วยยังไง และคุณ ไม่เก็บไว้คนเดียว คุณจะต้องเอาออกมาแบ่งปันและบอกต่อผู้คน ไม่จำเป็นต้องเป็นคุณจะต้องออกมาทำวิดีโอเหมือนพี่วีค่ะ แต่คุณสามารถบอกคนรอบตัวของคุณหรือยังไงก็ได้ให้คนอื่นเขาได้รู้ คือใจเราจะต้องกว้าง เหมือนกับโลกสมัยนี้ค่ะ มันกว้างมากๆ แค่เราอยากรู้อะไรเราก็แค่แบ่งปัน แต่ถ้าเกิดคุณได้รู้เรื่องของกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลและคุณทำแล้วคุณโฟกัส คุณทำได้ คุณเอาออกมาบอกคน เพราะยิ่งแบ่งปันค่ะ จักรวาลยิ่งเห็นสิ่งเหล่านี้ยิ่งส่งของขวัญมาให้คุณ นี่คือสิ่งหนึ่งที่กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลกับ ชีวิตของคนทั่วไป คนดี แต่คุณดี แค่คุณรู้แค่ในครอบครัวของคุณ คุณทำแค่ในชุมชนของคุณ หรือคุณทำแค่เอาแค่นี้แหละ แค่มีความสุข แต่จริงๆแล้วกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลมันกว้าง และถ้าเกิดคุณอยากจะได้ของขวัญจากจักรวาล คุณจะต้องกล้าที่จะเรื่องความลับเหล่านี้ เพราะความลับของจักรวาล มันต้องเป็นคนที่ทำได้ และก็คนทำเป็น และคุณต้องกล้าออกมาบอกผู้คนบอกต่อ เพราะจักรวาลปรารถนาที่จะช่วยโลกมนุษย์ของเรา สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ พลังงานของด้านดีค่ะ เขาต้องการช่วยเหลือคนที่ต้องกล้าที่จะออกมาช่วยเหลือผู้คน เขาต้องการสนับสนุน แต่ถ้าเกิดคุณอยู่แค่ครอบครัวของฉัน บ้านของฉัน หรือมีความสุขอยู่ในเนี่ย พี่วีคิดว่า มันไม่คุ้มกับของขวัญที่จักรวาลเอามาให้เรา นี่คือสิ่งที่ความแตกต่างนะ นี่พี่วีไม่ได้ว่าใครนะคะ เพียงแต่อยากให้ทุกคนได้รู้ว่า ถ้าคุณอยากจะได้ชีวิตที่เสกได้ดั่งใจนึกแค่คิดก็ได้ หรือคุณรู้ว่าคุณค่าของตัวเองเนี่ยสามารถช่วยเหลือคนได้เยอะมาก ใจกว้างกล้าที่จะ ช่วยเหลือคนอื่นที่ไม่ใช่ญาติของเรา ที่ไม่ใช่คนในครอบครัวของเรา แบบ เหมือนที่เขาบอกว่าแม่น้ำค่ะ คนเราตัวเราทุกวันเนี่ยค่ะ ก็เหมือนกับน้ำที่หลดลงมาหนึ่งหยดไหลลงไปเข้าไปสู่ใน พอเราเรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลเรารู้เรื่องวิธีเรารู้วิธี มันก็ไหลลงไปตามคลอง ไหลลงไปลำแม่น้ำแล้วก็ไหลลงทะเลมันก็เป็นน้ำมันเดียวกัน เหมือนกันค่ะ เมื่อคุณกล้าที่จะได้ของขวัญจากจักรวาล คุณจะต้องที่จะกล้าที่เรียนรู้ รู้สิ่งที่ตนเองรัก รู้สิ่งที่ตนเองปรารถนา แล้วก็ฝึกฝนมัน สิ่งนี้สำคัญมาก และก็สิ่งที่ต่อไปค่ะ ถ้าคุณอยากเป็นคนโชคดี สิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวคุณ มัน ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ แต่ถ้าเกิดเราได้ฝึกฝน สมองของเราสามารถฝึกได้ ความคิดของเราก็สามารถฝึกได้ เพราะ สิ่งนี้อีกอย่างหนึ่งค่ะ ที่พี่วีไปวัดวันนี้ก็คือความคิดของเราไม่สามารถควบคุมได้ ไม่สามารถ control ได้แต่คนที่ทำสมาธิแบบทางพุทธของเรา คือแยกแยะไม่ออกว่าสิ่งไหนดี สิ่งไหนไม่ดี ความคิดเรื่องลบมาฉันก็ปล่อย แล้วมันเข้าวนเวียนไปแล้วโดยไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะมันจะดึงดูดมา บางคนฟังเพลงอินกับเพลง เพลงเศร้าเพลง พวกเนี้ยอินกับเพลง เพราะว่านิวรอนของเราแยกแยะไม่ออกว่าสิ่งนั้นคืออะไร เราจะต้องรู้ว่านิวรอนของเราและจิตใต้สำนึกของเรา เขา จัดสรรทุกสิ่งที่เราคิด ทุกสิ่งที่เรารู้สึกมาให้ สิ่งนี้สำคัญมากๆ ถ้าคุณอยากจะเรียนรู้เรื่องกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล คุณจะต้องแยกแยะอันไหนผิด อันไหนถูก อันไหนเรื่องเศร้า อันไหนเรื่องดี และ อันไหนคือสิ่งที่คุณปรารถนา อันไหนที่จะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น และมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิต หรืออันไหนจะดึงคุณลง เพราะทุกสิ่งทุกอย่างจักรวาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นิวรอน หรือจิตใต้สำนึกของเรา เขาไม่รู้ค่ะ เขาก็จะทำให้เราเป็นมนุษย์ธรรมดา สิ่งนี้หลายคนก็ยังไม่รู้บอกว่า มันเป็นเรื่องของมนุษย์ทั่วไป ถ้าเราอยากจะเป็นคนเหนือมนุษย์ เราก็ต้องฝึกที่จะไม่คิดเรื่องลบเลย และไม่คิดถึงเรื่องคนอื่น ไม่คิดถึงเรื่องที่เราไม่ปรารถนา ฉะนั้นสิ่งนี้เราควบคุมเองได้ใช่ไหมคะ เราจะไม่คิดถึงอดีต เราจะไม่เรื่องราวลบๆ หรือเราไม่คิดถึง เรื่องที่เจ็บป่วยอะไรพวกนี้คือเราไม่คิด ฉะนั้นเราควบคุมมันได้เห็นไหมคะ สมองเราเมื่อเราไม่พูดไม่คิดไม่รู้สึกกับเรื่องราวลบๆ ไอ้กล้ามเนื้อด้านดี ไอ้กล้ามเนื้อด้านบวกมันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น และเราก็จะมีความสุข เมื่อเรามีความสุขแน่นอนค่ะ เรื่องราวลบๆ มันก็ไม่กล้ามายุ่งกับเรา เราก็จะดึงดูดแต่สิ่งที่เราปรารถนามา ถ้าคุณอยากเป็นคนโชคดี คุณต้องแยกแยะให้ถูก คุณจะต้องแยกแยะให้เป็น และคุณจะต้องตัดสินใจว่าตัวเองปรารถนาอะไร ฝึกได้ค่ะ พี่วียังฝึกได้หลายคนก็ต้องฝึกได้เหมือนกัน เพราะไม่มีอะไรที่ฝึกไม่ได้ของพวกนี้มันใหม่ และของพวกนี้ มันเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็น แต่ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีจริง และสิ่งแวดล้อมของเรา เพื่อนของเรา คนที่เรารัก และอีกอย่างหนึ่ง ครอบครัวคำพูด เพลง สื่อโซเชียล พวกนี้ค่ะ ก็คือสิ่งแวดล้อมทั้งหมดเนี่ย เราก็สามารถเลือกที่จะฟังได้ ถ้าเขาพูดมาเราก็แค่ปิดหูหรือหูดับ ไม่ฟังเขา พวกนี้คือเราไม่ไปตอบโต้เขา สิ่งนี้จะทำให้คุณไม่เข้ามาอยู่ในสมองของคุณ มันไม่เข้ามาในนิวรอนของคุณ และ คุณก็จะไม่ดึงดูดมันมา คุณจะต้องฝึกที่จะอยู่กับตัวเองให้เยอะๆ คือคิดแต่สิ่งที่เราปรารถนา สมาธิพอคุณรู้แล้วว่าคุณต้องการอะไร รู้แล้วว่าดึงดูดยังไง สิ่งที่คุณพูด สิ่งที่คุณรู้สึก สิ่งที่คุณมองเห็น และก็สิ่งแวดล้อมพวกนี้เราจะป้องกันตัวเองยังไง ถ้าคุณรู้แล้วคุณก็เริ่มทำเลย ก็คือเริ่มทำวันนี้เราก็พูดตัวเองมองกับตัวเอง รู้สึกกับตัวเอง และอีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องพูดกับตัวเองบ่อยๆ สิ่งนี้อีกอย่างหนึ่ง ตอนนอน และตอนตื่นนอน ถ้าเราตื่นนอน เรามีสติ เราขอบคุณสำนึกรู้คุณ โปรแกรมตัวเองเสร็จแล้ว ขอให้คุณสแกนตัวเองสิ เริ่มสแกนตัวเองตั้งแต่ข้างบน สแกนเอาความรู้สึกค่ะ ขอบคุณเขาสำนึกรู้คุณเขาสแกนตัวเองทั้งหมดเลย ทุกส่วนของร่างกาย สแกนแล้วก็มองเห็นขอบคุณเขา สแกน สแกนขึ้น สแกนลงให้รู้สึกสำนึกรู้คุณเขา สิ่งนี้คือสิ่งที่มาสเตอร์ส่งมาให้กับทุกๆคนว่า เมื่อเราได้รู้จักวิธีการสแกนตัวเองร่างกายของเราค่ะ เขาจะ มีปฏิกิริยากับความคิดของเรา สิ่งไหนที่เราจดจ่อ สมมุติว่าเราจดจ่ออยู่ที่ปากของเรา สิ่งนั้นก็จะส่งพลัง เวลาเราพูด เวลาเราทำอะไร มันจะเป็นคำพูดที่มหัศจรรย์ คือเราอยากพูดอะไรก็มีแต่สิ่งดีๆ เราพูดแต่สิ่งดีๆ มันก็จะเข้ามาแต่สิ่งดีๆ เราโฟกัสอยู่ตรงไหน จุดนั้นจะมีพลังงาน เราโฟกัสที่ตรงไหน ยิ่งสมมุติว่าคุณมีตุ่ม มีการเจ็บปวดจุดไหนก็แล้วแต่มีในร่างกายของคุณที่มัน เจ็บปวด ที่มันเป็นโรค หรือที่มันไม่สบาย ให้คุณโฟกัสไปจุดนั้นแล้วก็ขอบคุณมัน และมองเห็น ตอนที่มันมีสุขภาพดี จุดตรงนั้นสุขภาพดีมันมีความรู้สึกขอบคุณนะ ขอบคุณจริงๆที่ทำให้เรามีสุขภาพดี ขอบคุณมากๆที่ร่างกายของฉันตรงนี้ จุดไหนก็แล้วแต่ ดีวันดีคืนสุขภาพดี แข็งแรงมากๆ ตรงนั้นจะทำให้พลังงานในความคิดของคุณในสมองนิวรอนของคุณ ไปสร้างปฏิกิริยากับจุดที่มันเกิด เจ็บป่วย และมันก็จะหาย ค่อยๆค่อยๆฝึกโฟกัสไปจุดนั้นฝึกแต่ คุณจะต้องไม่บอกว่า โอ้ยฉันเจ็บเหลือเกิน ฉันปวดเหลือเกิน อะไรพวกเนี้ยเรื่องราวลบๆ เราจะไม่พูด แต่เราจะขอบคุณมัน แม้นจุดตรงนั้นมันจะเจ็บขนาดไหนก็แล้วแต่ คุณจะต้องบอกว่าขอบคุณนะ อย่างน้อยๆฉันก็ยังมีสุขภาพดี ขอบคุณนะ ฉันแข็งแรงเหลือเกิน เธอทำให้ฉันแข็งแรง เธอหายดีแล้ว เธอสุขภาพดีแล้ว เธอแข็งแรงมากๆ ขอบคุณมากๆ พูดกับเขาให้เหมือนกับว่าเขามีร่างกาย เขามีชีวิตทุกส่วนของร่างกายของเราเลยค่ะ ก่อนนอนหรือก่อนตื่นนอน พร้อมๆกันกับตอนที่คุณสแกนร่างกายของคุณ พร้อมๆกันกับตอนที่คุณขอบคุณสำนึกรู้คุณกับร่างกายของคุณ หรือพร้อมๆกันกับตอนที่คุณโปรแกรมตัวเอง สิ่งนี้จะทำให้คุณเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นและกดแรงดึงดูดความโชคดี สิ่งเหล่านี้จะเข้ามาหาคุณ แน่นอนค่ะ มันเป็นกฎเหล่านี้ไม่เคยมีใคร อยู่ในโรงเรียนอยู่ในวัดไม่เคยมีสอน แต่กฎนี้พี่วีเองเพิ่งได้มารู้จัก 4 ปีที่แล้ว และได้ฝึกฝนกับตัวเองจนมีสุขภาพดี ดึงดูดสุขภาพดี ดึงดูดมาหลายอย่างมากๆ เลยอยากจะออกมาแบ่งปันความลับนี้ให้กับชาวโลกค่ะว่าทุกสิ่งที่เราปรารถนา คุณสามารถดึงดูดมันได้ คุณเป็นคนดีค่ะ ดีมากๆ แต่คนดีเราก็ต้องเลือกที่จะเป็นคนดีจริงๆ เพื่อที่จะให้สังคม ให้ครอบครัว ให้โลกของเราเนี่ยมีพลังงาน เราสร้างพลังงาน พลังงานเรามองไม่เห็น แต่โลกใบนี้ได้สัมผัสพลังงานของเรา จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์แม่พระธรณีที่เราเดินอยู่ทุกวันนี้ ท่านได้รับพลังงานจากความดีของเรา เราก็จะได้ดึงดูดสิ่งที่เราปรารถนามา ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ